สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสเดินทางมายังโรงพยาบาลนาหม่อมครับ โรงพยาบาลนาหม่อมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก ขนาด 30 เตียงเท่านั้นครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 120/3 หมู่ที่ 3 ตำบลพิจิตร อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลาครับ หมายเลขโทรศัพท์ 074593774-8 ครับท่านผู้ชม ผมมาวันนี้ครับเพื่อที่จะนำเงินบริจาคจากท่านผู้ชมและ FC ของผมทุกๆท่านนะครับ มาบริจาคให้กับโรงพยาบาลเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทำกายภาพบำบัดครับ ผมนำท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในบริเวณโรงพยาบาลกันก่อนแล้วครับท่านผู้ชม เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กครับ ดังนั้นก็เล็กกระทัดรัดดีมากเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ สะอาดสะอ้าน บุคลากรทางการแพทย์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เป็นกันเองอย่างดีมาก ทำให้ผมรู้สึกประทับใจครับ ในการมาโรงพยาบาลในครั้งนี้ครับ และทางผู้รับผิดชอบกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลนาหม่อมครับ ได้นำผมมาดูบริเวณที่กำลังปรับปรุงและก็ตกแต่งสถานที่ครับ เพื่อใช้เป็นห้องสำหรับแพทย์แผนไทยและก็ห้องกายภาพบำบัดครับ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ใช้รองรับสำหรับผู้ป่วยครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้ป่วยเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นครับ มาใช้บริการแพทย์แผนไทยและก็กายภาพบำบัดครับ อาคารกำลังตกแต่งอยู่ครับ อีกไม่นานก็คงจะแล้วเสร็จครับ นักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลนาหม่อมครับ นำผมมายังบริเวณพื้นที่ซึ่งกำลังปรับปรุงและตกแต่งครับ เพื่อใช้เป็นอาคารกายภาพบำบัดและห้องทำกายภาพบำบัดครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ครับ
ค่ะสำหรับภายในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับการฝึกคนไข้ระบบประสาทนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ท่าน FC ทั้งหลายได้ร่วมกันบริจาคก็จะอยู่ภายในห้องนี้ค่ะ โดยที่อุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะเป็นในเรื่องของการฝึกมือนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักกิจกรรมบำบัดเป็นคนทำแต่เนื่องจากว่าโรงพยาบาลนาหม่อมค่ะ เราไม่มีนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยนักกายภาพในการที่จะช่วยเหลือคนไข้กิจกรรมบำบัดเล็กๆน้อยๆเช่นการฝึกมือหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กที่อยู่ในมือค่ะ ก็จะอยู่ภายในห้องนี้นะคะ ซึ่งจำนวนคนไข้ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคนไข้จะมีภาวะของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
นักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลนาหม่อมครับพาผมมาเดินชมบริเวณจุดที่ตั้งของอาคารกายภาพบำบัดที่กำลังใช้ปฏิบัติงานอยู่ครับซึ่งมันดูแล้วคับแคบเหลือเกินครับมันไม่เพียงพอต่อการให้บริการแก่คนไข้ที่จะมาใช้บริการนะครับ
ก็คือห้องกายภาพบำบัดเดิมนะคะ ก่อนที่จะปรับปรุงก็จะมีลักษณะค่อนข้างคับแคบนะคะ ซึ่ง ด้านในค่ะจะมีเตียงทั้งหมด 4 เตียงนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีพื้นที่ไว้สำหรับฝึกคนไข้เลยนะคะ แต่ว่าจำนวนคนไข้เราเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือท่านผู้บริหารก็เล็งเห็นตรงนี้ว่าจะได้ขยายศักยภาพของการทำงาน แล้วก็จะได้ให้บริการผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นด้วย
มาพบกับคุณหมอวาสนาอาชิระเสนาครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาหม่อมครับสวัสดีครับหมอครับ
ก็ ทางโรงพยาบาลนาหม่อมก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะคะ ก็ขอบคุณทั้งทางช่องทางทีมงาน แล้วก็ทางท่านผู้บริจาคทุกท่านนะคะ ที่นำได้มอบเงินบริจาคนี้ให้กับทางโรงพยาบาลนาหม่อมเพื่อไปจัดซื้อครุภัณฑ์ทางด้านกายภาพของกายภาพเนี่ยเราก็พยายามจะพัฒนาศักยภาพนะคะ เพื่อจะให้บริการคนไข้ได้มากขึ้นเข้าถึงมากขึ้นลดระยะเวลาเราพยายามจะปรับปรุงพัฒนาการให้บริการรวมถึงเรื่องของครุภัณฑ์การแพทย์ที่ทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของการรักษาและการฟื้นฟูในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับบริการที่ดี แล้วก็เราคิดว่าการกายภาพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาซึ่งสำคัญมากๆนะคะ เป็นส่วนที่จะทำให้คนไข้เนี่ยได้ฟื้นกลับเข้ามา สามารถบางคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้หลังจากที่ประสบปัญหามีภาวะโรคต่างๆ นอกจากงานกายภาพแล้วก็มีแผนไทยค่ะ ที่เรามีคนไข้หรือมีผู้รับบริการค่อนข้างเยอะที่มาจากทุกๆพื้นที่อะค่ะ เราก็พัฒนาควบคู่กันไป แล้วก็จะมีขยายพื้นที่ของแผนงานแผนไทย พัฒนาศักยภาพของแผนไทย มีทั้งการจ่ายยาสูตรยาปรุงเฉพาะรายนะคะ เรามีการจ่ายยาสูตรยาปรุงเฉพาะรายของแผนไทยเฉพาะโรคซึ่งเป็นของกายภาพของแผนไทยของเราเองอะค่ะ ก็อันนี้เราก็พัฒนาแล้วก็ให้บริการมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีแผนกทันตกรรมด้านหลัง ซึ่งเราก็พัฒนาแล้วก็พยายามจะให้บริการที่มากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ FC ทุกๆท่านที่นำเงินบริจาคนี้มาให้กับทางโรงพยาบาลนาหม่อมนะคะ เราก็จะนำเงินนี้ไปจัดซื้อครุภัณฑ์นะคะ ตามวัตถุประสงค์ของเงินบริจาคก็ได้นำมาใช้กับคนไข้
ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ชมครับในการนำเงิน 70,000 บาทที่จะมาร่วมสมทบในการซื้ออุปกรณ์และก็ เครื่องมือทำกายภาพบำบัดให้กับโรงพยาบาลนาหม่อมแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะได้รับเอาส่วนดีๆส่วนบุญส่วนกุศลครับความดีที่ท่านผู้ชมได้ร่วมกันบริจาคก็ขอให้ได้รับกันไปในวันดีด้วยวันที่ 11 เดือน 11 ครับโอกาสนี้ครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการรัชตะเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราครับได้ทำความดี พบกันใหม่ในการร่วมกันทำความดีเพื่อสาธารณะในโอกาสต่อไปครับสำหรับครั้งนี้ครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันครับสวัสดีครับ